บทวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ขอไปกันที่ศึกฟุตบอลซูเปอร์คัพฝรั่งเศส ซึ่งเป็นการโคจรมาเจอกันของทีมแชมป์ลีกตาหมาลีลเตรียมรับแข้งกับเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมแชมป์บอลถ้วยสองรายการ โดยทั้งสองทีมจะลงสนามปะทะกันในช่วงดึกของวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง สิงหาคมเวลาตีหนึ่งตรง หรือเข้าสู่ช่วงเช้ามืดของวันจันทร์ที่ สอง สิงหาคมตามเวลาประเทศไทยณสนามกลางบลูมฟิลด์สเตเดียมในเมืองเทลอาวีฟประเทศอิสราเอล ลีลภายใต้การคุมทัพของเทรนเนอร์คนใหม่โจเซลินกูเวนเน็กที่เพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งได้ราวหนึ่งเดือนเศษ เกมนี้นับเป็นการเปิดตัวที่ถูกจับตามองไม่น้อย เพราะต้องเจอกับของแข็งที่ต้องยอมรับว่าศักยภาพทีมเป็นรองพอสมควร เพราะหลังจากประสบความสำเร็จก้าวขึ้นถึงจุดสูงสุดในการเป็นแชมป์ลีกเมื่อซีซั่นก่อน สโมสรก็ออกอาการแพ้แตกปล่อยนักเตะตัวหลักออกไปหลายราย แต่ยังไม่มีการเสริมทัพเข้ามาแม้แต่คนเดียว มีเพียงแค่การดันเยาวชนขึ้นมาเท่านั้นสภาพทีมในเกมนี้สมบูรณ์ไร้ที่ติไม่มีรายชื่อตัวเจ็บหรือติดโทษแบนให้ต้องตัดชื่อออกแม้แต่รายเดียว ทุกคนพร้อมลงล่าแชมป์แรกได้อย่างไร้ปัญหา จะนำทัพมาโดยโจนาธานดาวิดแนวรุกดาวรุ่งที่เป็นความหวังสูงสุดในการจบสกอร์ ข้ามไปดูทางฝั่งปารีสแซงต์แชร์กแมงลูกทีมของมาริซิโอโปเชตติโนผลงานในฤดูกาลก่อนไม่เข้าตาเท่าไหร่จบแค่ตำแหน่งรองแชมป์ลีกแม้ว่าจะได้แชมป์บอลถ้วยในประเทศมาครองได้สองรายการแต่ความจริงแล้วเป็นมาตรฐานของพวกเขาที่ศักยภาพเหนือกว่าคู่แข่งร่วมลีกแบบคนละชั้น ควรจะกวาดทุกถ้วยในประเทศมาครองได้อย่างไร้ปัญหา ช่วงเปิดตลาดปีนี้ช้อปปิ้งกันมันมือได้ตัวซูเปอร์สตาร์มาเสริมทัพมากมาย เกมนี้คงหวังเปิดหูซีซั่นให้สวยงามตามหวัง แต่โชคร้ายที่สภาพทีมไม่สมบูรณ์เท่าไรนัก เนื่องจากนักเตะหลายรายยังไม่หายเจ็บและโดนพิษโควิด สิบเก้า เล่นงาน ประกอบไปด้วยเซอร์คิโอ รามอส กวนเบอร์นาร์ด อาลาฟ ฮากิมี โกแลงดักบา ลาฟินยา และเอดูอามิซู ที่เหลือคนอื่นยังอยู่กันพร้อมหน้า โดยสตาร์ที่แบกความหวังในการพังสกอร์เกมนี้คงหนีไม่พ้นคีเลียน เอ็มบัปเป้ดาวยิงวัยรุ่นทีมชาติฝรั่งเศส ห้า เกมหลังสุดของปารีสแซงต์แชร์กแมง ชนะ สาม นัดเสมอ สอง นัด การให้ทัศนะฟุตบอลคู่นี้ต้องมองทิศทางจากหลายปัจจัยโดยเฉพาะเรื่องความเอาจริงเอาจัง บวกกับฟอร์มในช่วงอุ่นเครื่องนำมาประกอบกัน ลีลนับว่าเกมรับแข้งที่ผ่านมาผลงานไม่ดี หากเจอกับทีมแกร่งในเกรดเดียวกันมักจะต้านไม่ไหวพ่ายไปแบบสู้ไม่ได้ดูทีท่าแล้วเทรนเนอร์คนใหม่จะเป็นต้องใช้เวลาปรับจูนให้ทีมมีความลงตัวอีกนานเลยทีเดียว เกมนี้เล่นกันที่สนามกลางรู้ตัวดีว่าเป็นรอง น่าจะเน้นตั้งรับแล้วรอจังหวะสวนกลับเป็นแท็กติกแบบ safe safe เอาไว้ก่อนตรงกันข้ามกับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ปีนี้คงจัดเต็ม หวังกวาดแชมป์เอาคืนให้ครบทุกถ้วย และคงต้องการเปิดหัวฤดูกาลโดยการสร้างความมั่นใจ นัดนี้คงจัดตัวลงเต็มสูบหวังคว้าแชมป์ให้ได้ แล้วคงเดินหน้าบุกแบบไม่ยั้งมือ เชื่อว่ารูปเกมนัดนี้จะเป็นการชิงจังหวะ ใครทำผลงานได้ตามแท็กติกโค้ชดีกว่า คงจะกำชัยไปครองได้ในตอนท้าย สถิติการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ปารีสแซงต์แชร์กแมงเอาชนะได้ สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้งและแพ้ หนึ่ง ครั้ง คู่นี้เปิดเลทราคาออกมาให้ทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นฝ่ายต่อเสมอควบครึ่ง เชื่อว่าราคากลางจะไหลขึ้นเป็นครึ่งลูกอย่างแน่นอน มองเหลี่ยมไหนมุมไหนเปแอสเชก็ดูเหนือกว่าแบบสุดๆ ดังนั้นฟันธงแบบไม่ต้องคิดมากเน้นต่อได้เลยทุกราคาที่ชนะเม็ดเดียวกินเต็มรับรองรอไม่นาน ประตูแรกก็มาแล้วเนื่องจากตราหมาในยุคใหม่นั้นไม่เหลือฟอร์มแชมป์ให้ต่อกรยักษ์ใหญ่อีกต่อไป